มาเร็วเร็ว เอาลูกอ่ะ อ่ะ
อืม กินนิ่มกินนวลอย่างนี้ละดี
กินนะหมดแล้ว เย็นป่ะ ลูกอ่ะ อ่ะ อ่ะสิ เร็วแม่จะไปแล้วอ่ะ อ่ะ เร็วแม่จะไปแล้วเร็วเร็ว เอ้า เดี๋ยว ดูลิ้นนะไปเป็นอะไรนะที่ นี่ก็โดนเลือดอ่ะ หมดแล้วโบเบ โบเบโบเบ โบเบโบเบ กินเถอะกินเถอะ กินเลือดเนี่ย กินเลือดไอ้ดำกินเลือด ดำกินเลือด ดำมันกินเลือด อะไรก็กินทีละน้อยอย่างนั้นน่ะเขากินกัน ชิ้นละคำกินทีละน้อย นะ เขากินกันชิ้นละคำนู่นน่ะ ควายเยอะแยะเลย ไม่เอาแล้ว เนี่ย ไม่ใกล้หรอกลูกวันนี้ไม่มีใกล้มีเลือด ไม่มีใกล้ค่ายดูควายมันยืนมอง ควายมันยืนมอง พอแล้วลูกพอแล้ว จะกินไป จะกินเลือดหมดไป เร็วเร็วแม่ไปแล้วเร็ว เร็ว ไม่เอาแล้วเหรออิ่มแล้ว ดำอิ่มแล้ว ไม่ใช่ข้าวไม่เอาอีก กินหน่อยเดียวเอง ไม่ใช่ข้าวเลย ไม่อร่อย มันไม่มีอ่ะแม่ไม่ได้เอาข้าวมาแม่ไม่ได้หุงข้าวมา เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กินข้าวนะแม่มาซื้อของ แม่มาซื้อของธุระ อืมซื้อของ จ้ะไม่ไปละไม่ไปบ้านละ